อยู่กับท่านณรงค์กลั่นวารินนะคะ ประธานกรรมการการเลือกตั้งค่ะ เรียนถามว่ากกต.มีความพร้อมมากแค่ไหนคะในการจัดการเลือกตั้งทั้งสมาชิกอบต.แล้วก็นายกอบต.ที่กำลังจะจัดขึ้นอาทิตย์ที่ 11 มกราคมนี้ค่ะ
ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมไว้ 100% นะในทุกด้านนะครับทางด้านการกำหนดหน่วยเลือกตั้งที่เลือกตั้งวัสดุและอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการจัดการเลือกตั้งบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมทั้งการอบรมเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งกกต.มั่นใจว่าการจัดการเลือกตั้งจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายครับ
มีจุดไหนที่อยากเน้นย้ำหรือว่าเตือนทั้งประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมถึงผู้สมัครเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ครับขอเน้นย้ำในส่วนของผู้สมัครก่อนว่าขอให้ท่านเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับวิธีการหาเสียงอย่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งโดยเฉพาะห้ามซื้อเสียงเด็ดขาดหากผู้สมัครฝ่าฝืนท่านอาจถูกดำเนินคดีซึ่งมีโทษทั้งจำคุกและปรับและอาจถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยครับในส่วนของประชาชนก็ขอให้ตรวจสอบรายชื่อและหน่วยเลือกตั้งของท่านให้ดีพร้อมทั้งสีของบัตรเลือกตั้งโดยบัตรนายกอบต.จะเป็นสีชมพูบัตรสมาชิกสภาอบต.จะเป็นสีเขียวเพื่อกากบาทได้ถูกต้องและตรงกับความตั้งใจของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครับ
สุดท้ายอยากให้ท่านประธานกกต.นะคะเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันค่ะ
ครับการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับคือหัวใจของการพัฒนาบ้านเกิดผมขอเชิญชวนทุกท่านออกมาใช้สิทธิ์เลือกคนดีมีความซื่อสัตย์สุจริตเข้ามาบริหารท้องถิ่นของท่านหนึ่งเสียงของท่านเปลี่ยนแปลงอนาคตและอบต.ของท่านได้ครับ